สวัสดีค่ะ วันนี้มาที่วัดหลวงพ่อทันใจนะคะ มาทำบุญวันสงกรานต์นะคะ เอาบุญมาฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนเลยนะคะ รับบุญไปพร้อมกันค่ะ วัดหลวงพ่อทันใจวัดพระบรมธาตุ อำเภอบ้านตากจังหวัดตากนะคะ รับพรด้วยกันค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ